สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะอันนี้มีพัดลมคอนเดนเซอร์นะตัวนี้พัดลมคอนเดนเซอร์ สำหรับทาทานะอันนี้ราคาประหยัดนะ คือเบื้องต้นนะฮะ ไม่ต้องแปลงนะครับอันนี้จะทั้งซ้ายทั้งขวาหมุนได้นะทั้งเป่าทั้งดูดนะเราไปจับหาสายเอานะเนี่ยเวลาไปต่อกับที่รถนะฮะ ขายึด ของมันเลย ตรงๆเลยนะฮะก็คือจะมีแกนล็อกของอันเก่าพัดลมตัวเก่าเราออกมาแล้วเราสามารถมาใส่อันนี้แล้วก็ยึดติดกับแผงคอนเดนเซอร์ได้เลยนะฮะ ตัวนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะฮะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับมีจำหน่ายอยู่นะฮะ ครับเบอร์โทรนะฮะ 0802222002 นะฮะอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะครับ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ